เราเชื่อหมอยงนะเพราะว่าในการสลับวัคซีนฉีดเพราะว่าหมอยงเนี่ยเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องไวรัสสูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพ่อเราเป็นแพทย์ด้วยแหละเพราะเราเคยเป็นอดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบุรีดังนั้นเราจึงอยู่กับหมอมาทั้งชีวิตดังนั้นเราจึงเชื่อหมออีกอย่างในเรื่องราวของการสลับวัคซีนเนี่ยมีคนที่ฉีดนะคะ ซิโนแวคแล้วก็ตามด้วยแอสตราแล้วปรากฏว่าตรวจมาพบว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยเพิ่มขึ้นจนถึงขั้นแบบว่าเอาเลือดไปทำพลาสมาได้เลยก็คือเราก็มีความเชื่อว่าหมอยงอ่ะได้ทำการทดลองแล้วก็คือ มีประสิทธิภาพจริงๆแล้วก็ในบางประเทศนะคะเขาก็เริ่มในการที่จะใช้การสลับวัคซีนกันแล้ว อย่างในเกาหลีใต้เขาก็ใช้แอสตราเป็นเข็มแรกแล้วก็ตามด้วยไฟเซอร์เป็นเข็ม2แคนาดาก็มีการที่จะฉีดนะคะ วัคซีนแอสตราเป็นเข็มแรกแล้วก็ฉีด mRNA นะคะเทคโนโลยี mRNA เป็นเข็ม2ทางอิตาลีนะคะก็มีการฉีดแอสตราเป็นเข็มแรกแล้วทางการแพทย์ก็จะมีการเลือกฉีดให้นะคะที่จะเลือกวัคซีนตัวอื่นนะคะฉีดให้เป็นเข็ม2ก็คือแสดงว่ามีการค้นพบว่าการฉีดสลับวัคซีนเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยดีขึ้นเราไม่รู้หรอกค่ะว่า ทางเลือกที่เราเลือกเนี่ยเป็นทางที่ถูกหรือว่าเป็นทางที่ยังไม่ดีที่สุดแต่ว่าคนเป็นแพทย์นะคะอย่างหมอยงเนี่ยก็พยายามที่จะหาทางรอดให้กับชีวิตของประชาชนชาวไทยก็เป็นกำลังใจให้กับหมอยงนะคะและที่สำคัญที่สุดคนที่เป็นแพทย์นะคะทุกคนนะคะเขามีจิตใจที่มีคุณธรรมแล้วเขาก็ห่วงใยประชาชนนะคะแล้วก็เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบมีจิตใจที่ดี พ่ออ๋อยก็เหมือนกันค่ะพ่อสอนเสมอว่า คนที่เป็นหมอเนี่ยเขาจะแบบ คือเขาจะให้ช่วยชีวิตนะคะ คุณพ่อเนี่ยเป็นหมอสูตินรีเวชนะคะเวลาที่อ๋อยเป็นสิวเขาก็ให้อ๋อยไปหาหมอสิวเขาก็ไม่เคยรักษาอ๋อยด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าเขาบอกว่า คนเป็นหมอเนี่ยไม่ใช่ว่าเชี่ยวชาญในทุกเรื่องเท่าๆกันก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นจริงๆดังนั้นเรื่องไวรัส อ๋อยเป็นกำลังใจให้กับหมอยงเราต้องฟังหมอยงนะคะอย่าไปฟังหมาที่ไหนนะคะเพราะว่าไม่รู้เรื่อง